เรื่องหลวงปู่ชอบกับในหลวง พบกันครั้งแรก พรรษาที่ห้าสิบเอ็ด วัดป่าสัมมานุสรณ์ หลวงปู่ชอบฐานสโม นอกจากท่านเมตตาเดินทางไปโปรดพระศิษย์ และพุทธบริษัทเป็นประจำแล้ว ท่านมักจะแวะเยี่ยมเยือนสหธรรมิก และไปร่วมงานสำคัญสำคัญของวงกรรมฐานเสมอๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เดือนมีนาคม ท่านไปร่วมงานประชุมเพลิงศพหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโม ซึ่งถึงแก่มรณภาพ เมื่อเข้าพรรษาปีที่ผ่านมา และท่านมักจะแวะเยี่ยมเยือนหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพลอยู่เสมอๆ มีเหตุการณ์สำคัญในปีนั้น วันหนึ่งท่านไปเยี่ยมเยือนหลวงปู่ขาว ด้วยทั้งสองท่านเป็นพระป่าที่ถือธุดงควัตรอย่างเข้มงวดเคร่งครัด ต่างมีนิสัยชื่นชอบท่องเที่ยวธุดงค์อยู่ตามป่าตามเขาในถิ่นทุรกันดาร ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่มีไฟฟ้า น้ำประปาใช้ ท่านจะไม่เคยชินกับสังคมภายนอก และดูเหมือนจะไม่รู้จักโลกภายนอกที่คนกรุงโดยส่วนใหญ่ว่าเจริญ ท่านมักจะเคยชินอยู่กับชาวป่าชาวเขา พวกยางพวกกะเหลี่ยงเป็นปกติ ท่านไม่เคยดูข่าวในทางทีวี และท่านไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์ ท่านจึงไม่คุ้นเคยต่อการพบคนใหญ่คนโต ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหรือบ้านเมืองเลย ในขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนิน มากราบนมัสการฟังธรรม และสนทนาธรรมกับหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพลเป็นวาระแรก ทางบ้านเมืองจึงมาส่งข่าวให้ทางวัดเตรียมตัวรับเสด็จ พอหลวงปู่ชอบทราบว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะเสด็จ ท่านก็เตรียมหนีทันที หลวงปู่ขาวท่านก็เอ่ยเช่นกันว่า ไม่ทราบว่าจะพูดด้วยอย่างไร ขอให้หลวงปู่ชอบอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน ท่านอ้อนวอนกัน จนในที่สุดหลวงปู่ชอบก็ใจอ่อน ยอมอยู่ด้วย โดยเป็นที่เข้าใจว่าท่านจะไม่ต้องพูดอะไรเลย และหลวงปู่ขาวท่านก็ไม่ต้องพูดอะไรเท่าไรนัก ด้วยทางบ้านเมืองจะมาดูแลกำกับด้วย พอถึงวันที่กำหนดเสด็จ หลวงปู่ทั้งสองก็ครองจีวรอย่างเรียบร้อย นั่งรอจนเย็น โดยที่หลวงปู่ทั้งสองยังไม่เคยรู้จัก หรือเคยเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก่อน ท่านก็บ่นกันว่า ไม่เห็นมาให้รออยู่ องค์หนึ่งก็บ่น นั่นสิไม่เห็นมา มีแต่ทหารสองพ่อลูกมาคุยอยู่เป็นนานสองนาน คนพ่อท่านงามกว่าคนลูกนะ ท่านวิจารณ์กัน เมื่อพระเณรช่วยกันกราบเรียนว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแล้ว พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ที่หลวงปู่ว่าทหารสองพ่อลูกนั่นแหละ หลวงปู่ทั้งสองฟังแล้วก็พากันหัวเราะจนงอหาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่ากันอย่างขบขันตลอดมา เมื่อมีผู้กราบเรียนถามหลวงปู่ขาวว่าทำไมหลวงปู่ไม่รู้จักพระเจ้าอยู่หัว และทูลกระหม่อมฟ้าชาย ขณะนั้นพระองค์ท่านยังไม่ได้ดำรงพระยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ ท่านว่าไม่เห็นมีขบวนแห่ ส่วนหลวงปู่ชอบนั้น เมื่อกราบเรียนถามด้วยคำเดียวกันนั้น ท่านก็ยิ้มอายๆตอบว่า นึกว่าจะใส่ชฎา หลังจากการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปกราบนมัสการหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพลอีกหลายครั้ง และแทบทุกครั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะโดยเสด็จด้วย จนเป็นที่ทราบกันว่า ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระทัยผูกพันต่อหลวงปู่ และหลวงปู่ขาวก็มีจิต ผูกพันต่อพ่อเจ้าหลวง แม่เจ้าหลวง ท่านแผ่เมตตาถวายทุกเวลาและทุกโอกาส ทั้งสองพระองค์และหลวงปู่มีจิตถึงกัน สำหรับหลวงปู่ชอบ ทรงพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานของไปถวายสักการะเสมอ เช่นดอกไม้น้ำผึ้งรถเข็น คำว่าพ่อเจ้าหลวงแม่เจ้าหลวงเป็นคำที่หลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบ ท่านมักจะใช้ยามเมื่อเอ่ยถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสมอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่ชอบท่านพักจำพรรษาที่วัดป่าสัมมานุสรณ์ โดยมีหลวงปู่บัวคำมหาวีโร หลวงปู่บัวทอง พระอาจารย์จันเรียนอยู่ร่วมจำพรรษา ในปีนี้หลวงปู่ชอบท่านมีดำริที่จะสร้างพระเจดีย์ขึ้นที่วัดป่าสัมมานุสรณ์ โดยมีเจตนาเพื่อจะบรรจุของเก่าของโบราณ สมบัติของพระศาสนา และที่สำคัญก็คือบรรจุเหล็กไหลไว้ในที่นี้ สำหรับมูลเหตุการณ์สร้างพระเจดีย์ พระอาจารย์จันเรียนท่านเล่าว่า หลวงศิษย์หลวงปู่ชอบได้เหล็กไหลนี้ มาจากเมืองลาว ทีแรกเขาจะมอบให้ลูกชาย แต่ลูกชายทำตัวไม่ดีไปเป็นโจรขโมย เขาจึงมาถวายหลวงปู่ชอบ ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเดินได้อยู่ คืนหนึ่งท่านไปนอนเฝ้าหลวงปู่ที่กุฏิ หลวงปู่ชอบจะมอบเหล็กไหลให้ท่านดูแล เหล็กไหลนั้นเป็นก้อนสีดำเล็กๆขนาดเท่าเม็ดถั่วลิสง มันแสดงฤทธิ์ออกแสงให้เห็น ท่านพิจารณาแล้วจึงปฏิเสธ หลวงปู่ชอบก็เลยว่า เราอยากมอบเหล็กไหลนี้ให้ท่านเรียนเท่านั้น ถ้าตกไปอยู่ในมือคนชั่ว มันจะนำเอาไปทำความชั่วได้ ถึงเป็นคนดีก็ตามแต่พอมีฤทธิ์ของเหล็กไหลอยู่ในมือ ก็จะเกิดประมาทลำพองตนหลงผิดไปทำชั่วได้ พอพระอาจารย์จันเรียนไม่รับดูแล หลวงปู่ชอบจึงสร้างพระเจดีย์องค์นี้ขึ้นมาโดยมีเหล็กไหลเป็นมูลเหตุ